สวัสดีครับวันนี้โฮมฟาร์มจะนำเทคนิคการขยายพันธุ์อ้อยดำมาแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าจะได้รับอ้อยที่มีความยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณความยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำแน่นอนเลยก็คือ สอง ข้อตานะครับ แบบนี้เรียกว่าข้อตานะครับ แบบนี้เรียกว่าข้อตานะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะได้ไปถึง สามถึงห้า ข้อตาก็มีนะครับ เมื่อท่านได้ไปเนี่ย ก่อนจะปลูกเนี่ยแนะนำให้เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ อย่างน้อยก็คือ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ ก็เอาไปแช่ได้เลยนะครับ ให้มันท่วมข้อ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ท่านสามารถถ้ามีพื้นที่นะครับ สามารถปักแบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านสามารถปัก ปักลงไปในดินแบบนี้ได้เลยนะครับ ให้มันทับข้อของมันนะครับ หรือสามารถนอนแบบนี้ได้นะครับ แล้วกลบดินบางๆ ให้มันทับนะครับ แต่ถ้าสมมุติท่านที่มีกระถางแบบแบบเนี้ย มันไม่สามารถลงไปทั้งแบบนี้ได้ แล้วอยากให้มันเกิดทุกข้อ ก็แนะนำว่าให้ตัดเลยนะครับ ตัด เพราะว่าหนึ่งข้อเนี่ย โดยปกติมันก็จะงอกเป็นหนึ่งต้นนะครับ นะครับ แล้วก็ จะปักเฉียงก็ได้ หรือจะนอนตรงๆแบบนี้ก็ได้ แต่ข้อสำคัญก็คือให้มีดินท่วมตรงข้อมันนะครับ โอเค แล้วก็ฝังไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดินกลบ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แต่ไม่ต้องแฉะมากเดี๋ยวมันจะเน่านะครับ อันนี้ก็คือแบบแบบเร่งด่วนนะครับ คือแบบ แช่แช่น้ำ หนึ่งถึงสอง คืน แล้วก็ปลูกเลยนะครับ ง่ายไหมฮะ หรือว่า ท่านที่มีเวลามากไม่ไม่รีบร้อนนะครับ มาดูตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้พอแช่ไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ รากจะเริ่มออก เริ่มงอกนะครับ ข้อสำคัญคือต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะ เพราะว่าน้ำเนี่ย มันจะ เน่าได้ ต้อง มันเปลี่ยน ถ้าเห็นว่าน้ำมีกลิ่นเริ่มเน่าแล้วก็เปลี่ยน สาม สามวันเปลี่ยนทีก็ได้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เราแช่ไว้อย่างเดียว หนึ่งเดือน แต่ว่าเราต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะครับ ให้น้ำสะอาดนะครับ จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นเห็นเห็นรากไหมครับ อันนี้คือการชำในน้ำนะครับ น้ำต้องสะอาด ย้ำน้ำต้องสะอาดนะครับ โหรากออกมาขนาดนี้ อย่างนี้ต้องรอดแน่นอนนะครับ ก็เอาไป ค่อยเอาไปปลูกได้นะครับ แยกไปปลูกได้เลยนะครับ เนื่องจากสายพันธุ์เราเป็นสายพันธุ์แท้ แล้วก็เราคัดคัดสายพันธุ์มาแล้ว ดังนั้น ปลูกขึ้นง่ายมากนะครับ โอ โอกาสที่ที่จะปลูกไม่ขึ้นก็มีแต่ว่าน้อยจริงๆนะครับ ผมตีให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับ หลังจากที่มันมีรากแล้วเราก็เอามาปลูกเงี้ย มันมันก็จะแตกตาออกมาอย่างนี้ได้เห็นไหม นะครับ อันนี้คือ รากมัน มันกระจายไปในดินละ เห็นไหมครับ ใบก็จะเริ่มแทงออกมานะครับ ตามข้อเนี่ย มันก็จะคือหนึ่งต้นนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะแยกเราต้องแยกตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะที่จะปลูกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้รากมันออกด้านล่างไปแล้ว ถ้าเราตัดไปตรงนี้ รากมันยังไม่มีอาจจะตายได้นะครับ ถ้าจะถ้าจะตัดก็ต้องตัดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนปลูกตอนใหม่ๆนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างต้นที่เอามาลงกระถางไว้ ตัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้รดน้ำมันนะฮะ จะเห็นได้ว่า ถ้ามันออกรากแล้วมันหยั่งรากได้แล้วเนี่ย มันตั้งต้นตั้งตัวได้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยก็รอดนะครับ ถ้าลูกค้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามมาในข้อความได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ